วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์จากนี้ไปเชิญท่านติดตามรับฟังรายการวิทยุรอมฎอนโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตรังค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงประสบแด่ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการวิทยุรอมฎอนทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ในระบบ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์รายการวิทยุรอมฎอน เป็นรายการที่ทางสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตรังภายใต้การนำของท่านฮัจญีอะมัดกอเดม ประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตรัง ได้รับความอนุเคราะห์จากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยหรือว่า สวทตรัง เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้นะครับโดย ท่านผู้อำนวยการสุภาดวงนุ้ย ให้ผมได้มีโอกาสได้มานั่งพบปะพูดคุย กับพี่น้องท่านผู้ฟังในช่วงการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ของพี่น้องมุสลิมทั่วโลกกันเป็นประจำ ทุกวัน ก็รายการวิทยุรอมฎอนนะครับเริ่มกันมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมวันนี้เราก็มาอยู่กันถึงวันที่ เจ็ด เมษายนกันแล้วนะครับก็ถือว่าอยู่ร่วมกันมาเป็นเวลาหลายวันนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ย การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนก็มาสู่ช่วงวันท้ายๆกันแล้วนะครับรายการวิทยุรอมฎอนนะครับเราก็พบกัน หลังจากเคารพธงชาติไปจนกระทั่งถึงเวลาละศีลอดในแต่ละวัน สำหรับวันนี้เวลาในการละศีลอดก็ที่จะอยู่ที่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ก็รายการวิทยุรอมฎอนนะฮะเป็น นะห่วงเวลาการถือศีลอดของพี่น้องมุสลิมทั่วโลกเราก็มาร่วมสร้างมาพูดคุย นะครับถึงกิจกรรมต่างๆเรื่องราวที่ดีๆนะฮะ สุนนะห์ของท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะสิ่งที่ท่านบอกให้เรานั้นได้ให้ความสำคัญสิ่งที่ท่านได้บอกเอาไว้ว่าให้เรานั้นได้ปฏิบัติในช่วงการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนอย่างนี้นะครับเราก็ มาเป็นขวัญและกำลังใจนะครับมาทบทวนนะ กันนะพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ พี่น้องครับก่อนอื่นก็อยากที่จะกล่าวถึงโครงการนะของจังหวัดตรังอีกโครงการหนึ่งนะครับที่ได้ผ่านพ้นไปแล้วเมื่อวานนั่นก็คือ โครงการที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังโดยการนำของท่านนายกบุญเล้งโลสถาพรพิพิธนะครับ ได้ จัดขึ้นโดยมีสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตรังนะครับได้เป็นที่ ปรึกษาในการดำเนินกิจกรรมโครงการนี้นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อวานนะที่สุดท้ายก็คือจัดที่มัสยิด บ้านสุสุหรือว่ามัสยิดสุญูดุลอิสลามหมู่ที่หนึ่งตำบลสุสุอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง เมื่อวานนี้เองนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ก็บรรยากาศก็เป็นไปด้วย ความเรียบร้อยนะครับ ก็ในนามของสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตรังนะโดยท่าน ฮะจีอะมัดกอเดมก็ต้องขอขอบคุณ นะทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นเจ้าของสถานที่นะครับที่ ได้ให้ความอนุเคราะห์กับโครงการนี้นะครับก็เริ่มกันมาตั้งแต่นู้นแหละครับ ที่มัสยิดบ้านซีเรนะครับ อำเภอกันตังนะครับแล้วก็ที่มัสยิดบ้านนาละ อำเภอสิเกานะครับมัสยิดในควนเหนืออำเภอยะตาขาวนะครับมัสยิดหนองกกนะที่ตำบลบางหมากนะครับแล้วก็หมุน วนกันไปนะครับไป นะหลายที่ไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอหาดสำราญนะครับมัสยิดเกาะไม้งาม นะฮะแล้วก็ไปที่ปะเหลียนมัสยิดชัมสุดดีนนะซึ่งปะเหลียนนี่ก็มีทั้งหมดอยู่ด้วยกันก็สามแห่งนะครับ ก็วนกันไปครับมัสยิดสุไหงบาตูเอาเป็นว่าทุกที่นะที่ทางผู้นำศาสนา ประจำมัสยิดนะครับได้ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของสถานที่นะครับแล้วก็ให้พี่น้องได้มารวมกลุ่มทำกิจกรรม นะครับทุกที่ นะผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายที่สำคัญที่สุดนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังนะครับท่านนายกบุญเล้งโลสถาพลพิพิธนะครับที่ได้ให้ความสำคัญ กับโครงการนี้นะครับ พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับนั่นก็คือเรื่องราวดีๆในเบื้องต้นที่นำมาพูดคุยนะครับนำมาบอกกล่าวกัน นะครับเนื่องจากว่าทางรายการวิทยุรอมฎอนนะเราได้พูดถึงเรื่องนี้เราได้บอกกล่าวกับพี่น้องไว้นะครับว่า ทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังนะครับได้ จัดขึ้นมาเป็น นะเวลาถ้าเป็นจำนวนเก้าครั้งเก้าแห่งนะครับหลายท่านอาจจะสงสัยว่าแต่ละแห่งนั้นเป็นอย่างไรบ้างและก็นะสรุปแล้วโครงการนี้มีผลสัมฤทธิ์หรือไม่อย่างไรนะครับก็ต้องเรียนว่าอัลฮัมดุลิลละห์นะครับทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับมีพี่น้อง นะได้ไปร่วมกันเป็นจำนวนมากก็ถือว่าบรรลุเป้าหมายตามโครงการที่ได้กำหนดเอาไว้ในวัตถุประสงค์นั่นเองครับ พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับสำหรับวันนี้นะครับเรื่องราวที่จะนำมาพูดคุยกับพี่น้องนะครับก็น่าจะเป็นห่วงเวลาที่ มีความเหมาะสมนะครับกับการที่จะได้หยิบยกขึ้นมา เพราะว่าในวันที่ วันอังคารที่เก้านะครับทางท่านจุฬาราชมนตรีเนี่ย ก็ได้เป็น ก็ได้กำหนดให้เป็นวันที่ดูดวงจันทร์ดูพระจันทร์เสี้ยวหรือว่าฮิลาลนะครับเพื่อที่จะกำหนดวันที่หนึ่งเดือนชวาลนะฮะเดือนที่หนึ่งเดือนชวาลก็คือเป็นวันอีดนั่นเองนะวันที่หนึ่งเดือนชวาลก็เป็นเดือนที่สิบนะครับ เดือนชวาลนี้เป็นเดือนที่สิบในปฏิทินของอาหรับนะฮะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าในวันที่เก้าหรือวันที่ยี่สิบเก้าของของเดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับมีผู้พบเห็นดวงจันทร์ ในวันที่หนึ่งเดือนชวาลหรือว่าวันที่สิบตรงกับวันที่สิบเมษายนนะฮะปีนี้เดือนนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นวันที่หนึ่งเดือนชวาลนะครับทีนี้ถ้าเผื่อว่าสมมติว่าในวันที่เก้าวันอังคารที่เก้าค่ำลงเนี่ย ซึ่งเป็นวันที่ทางท่านจุฬาราชมนตรีได้กำหนดให้เป็นวันดูดวงจันทร์และปรากฏว่า ไม่มีผู้พบเห็นดวงจันทร์เนี่ย ก็แสดงว่าในวันที่สิบนั้นก็เป็นวัน เดือนรอมฎอนอีกวันหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในวันสุดท้ายดังนั้นวันอีดหรือว่าวัน ตรุษหรือว่าวันรายาของพี่น้องนะที่เราเรียกกันเนี่ยก็จะเป็นวัน ที่ สิบเอ็ด นะครับ วันที่สิบเอ็ด เดือนเมษายนนะครับดังนั้นพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ อย่างไรก็ตามนะครับวันที่หนึ่งเดือนชวาลนะครับก็ไม่ได้ หนีไปจากนี้แล้วนะครับก็คือถ้าไม่วันที่สิบก็คือวันที่สิบเอ็ด นะครับ ทีนี้วันอีดเนี่ยนะครับวันอีดเนี่ยก็ย้อนนิดหนึ่งนะพี่น้องท่านผู้ฟังคำว่าอีดเนี่ยก็ พูดง่ายๆก็คือวันตรุษนั่นเองนะครับวันตรุษนะ อย่างคำว่าวันระยาอย่างนี้วันระยานี่ก็จะเป็นมีผู้เรียกด้วยเช่นเดียวกันนะ วันระยานี่ก็จะเป็น คำเป็นภาษามลายูนะเป็นภาษามลายูที่ใช้เรียกกัน ใช้พูดถึงกันใน ในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะเป็นหลักนะหลังจากนั้นก็ถือว่าทุกคนเข้าใจกันนะดัง บ้านเราเนี่ยก็ทุกคนเข้าใจหมดว่าวันระยานี่ก็คือวันอะไร นะครับแต่ว่าถ้าเป็นทางการจริงๆนั้นก็เรียกว่าเขาจะเรียกว่าเป็นวันอีดนะครับเป็นวันอีดอันถ้าอีดเนี่ยนะก็จะเป็น ภาษาที่เข้าใจกันทั่วโลกนะครับแต่ว่ารายาเนี่ยอาจจะอยู่อยู่บางส่วนนะครับ นะที่บ้านเราใช่ไหมครับประเทศ ใกล้ๆแถบแถบนี้ที่ใช้ภาษามาลายูนะฮะเช่น ประเทศอินโดนีเซีย <coughs> ประทานโทษนะประเทศอินโดนีเซียนะประเทศพม่าโทษประเทศมาเลเซียนะแถวนี้นะครับประเทศบรูไนแถบนี้สิงคโปร์ก็จะ ถ้าเป็นแถบนี้ก็ถือว่าใช้ภาษามาลายูนะก็เป็นที่เข้าใจกันนะครับ ทีนี้วันอีดเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองวันนะพี่น้องนะวันอีดเนี่ย นะวันอีดแรกก็จะเป็นเขาเรียกว่าวันอีดินฟิตรีนะครับส่วนอีกอีดเนี่ยก็เป็นเรียกว่าอีดินอัฎฮานะครับหรือว่าเป็นอีดของ วัน อีกช่วงหนึ่งนับถัดจากนี้ไปสักประมาณสองเดือนเศษๆนะครับก็จะมีอยู่ สองอีดด้วยกันนะฮะ สองอีดสองอีดนี้เนี่ยจะมันมีความสำคัญนะต่างกันอย่างไรนะซึ่งมันมีอยู่ในส่วนของที่มีความแตกต่างนะครับแล้วก็มีส่วนที่คล้ายกันและก็มีส่วนที่เหมือนกัน นะครับส่วนที่เหมือนกันก็คือว่าหนึ่งแล้วก็เป็นการรวมกันของพี่น้อง นะครับแล้วก็การละหมาด นะก็ถือว่าเป็นละหมาดสุนัตเช่นเดียวกันนะ ห่วงเวลาในการละหมาดเนี่ยก็เป็นนะช่วงเวลาเดียวกัน นะการปฏิบัติสุนัตต่างๆก็อาจจะมีความแตกต่างออกกันไปบ้างนะครับแต่ว่าโดยหลักๆแล้วก็นี่ก็คือนี่ก็จะเป็น ที่มีส่วนคล้ายกันนะส่วนที่แตกต่างกันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนั้นก็คือ ในเรื่องของการตั้งเจตนาในเรื่องของการเนียตใช่ไหมครับอย่างอีดินฟิตรีเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการละหมาดที่เป็นส่วนของอีดินฟิตรีก็คือการละหมาดในส่วนของ อ่าเป็นลักษณะเฉพาะนะครับคำว่าอีดนี่ก็คือตรุษฟิตรีนี่ก็แปลว่าอาหารนะฮะดังนั้นอาหารในที่นี้เนี่ยก็คือ อาหารที่ อาจจะไปเกี่ยวโยงกับอาหารที่ใช้ในการจ่ายซะกาตหรืออะไรต่างๆนะครับ ทีนี้ในละหมาดอีดินฟิตรีเนี่ยนะครับ มันมีที่มาที่ไปเมื่อ ครั้งที่ ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอันนี้ผมกำลังเรียนกับท่านผู้ฟังนะครับว่าคือแต่ก่อนเนี่ยมันก็จะมีวันที่มีการเฉลิมฉลองกันนะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยวันเฉลิมฉลองดังกล่าวนั้น ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่ก็เอาสิ่งใหม่นะครับเอาสิ่งใหม่มาแทนการเฉลิมฉลองดังกล่าวนั่นเองนะครับผมกำลังที่จะเน้นย้ำกับท่านผู้ฟังกันตรงนี้นะครับ คือเล่าจากอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้เดินทางมาสู่มะดีนะห์นะครับแล้วก็ชาวมะดีนะห์ในสมัยนั้นเนี่ยก็จะมีสองวันที่เขาละเล่นรื่นเริงกัน ท่านจึงได้ถามว่า สองวันนี้เป็นวันอะไรนะครับพวกเขาตอบว่า พวกเราเคยรื่นเริงกันมาในสองวันนี้ตั้งแต่สมัยก่อนๆมาแล้วนะครับ ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ได้กล่าวตอบว่าแท้จริงอัลลอฮ์ได้เปลี่ยนมันด้วยวันที่ดีกว่าสองวันนั้นนั่นก็คือวันอีดินฟิตรีแล้วก็วันอีดินอีดินอัฎฮานะครับที่ผมกำลัง พูดถึงอยู่กับท่านผู้ฟังในขณะนี้นั่นเองนะครับหะดีษนี้ก็เป็น รายงานเป็นหะดีษที่รายงานโดยอบูดาวูด ดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นที่เข้าใจนะครับว่า วันอีดิลฟิตรีเนี่ยเป็นวันวันอีดิลฟิตรีแล้วก็วันอีดิลอัฎฮาเนี่ยก็เป็นวันที่ พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยได้เอามา เปลี่ยนวันที่ชาว เมืองในสมัยนั้นนะครับแสดงเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีการนะจัดความรื่นเริงนะบันทึกอะไรต่างๆกันนะฮะ อะไรก็เป็นหะดีษที่นะยืนยันนะครับพี่น้องท่านผู้ฟัง ที่เคารพครับ ทีนี้มันจะมีอย่างนี้ครับพี่น้องท่านผู้ฟัง ในวันอีดเนี่ยถ้าเราสังเกตนะครับคือเราที่เราเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับในวันอีดเนี่ยก็จะเป็นวันที่พี่น้องนะครับในแต่ละชุมชนเนี่ยได้ออกไป รวมกันนะฮะในสถานที่ที่ได้นัดหมายเอาไว้ซึ่งส่วนใหญ่แล้วบ้านเรานี่ก็จะนัดหมายที่มัสยิดนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นที่มัสยิดก็ได้นะครับอาจจะเป็นลานนะใน ที่มีความเหมาะสมในชุมชนในหมู่บ้านนะครับแล้วก็นัดกันไปทำ กิจกรรมที่นั่นนะแต่ว่า สิ่งอำนวยความสะดวกความพร้อมต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปเลือกใช้ที่ มัสยิดนะครับสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือ ก็จะเห็นในเรื่องของการ แต่งกงแต่งกายนะครับมีการใช้เสื้อผ้าที่ ใหม่ๆนะครับมีสีสดใส นะครับภาพที่เราเห็นเนี่ยเราก็จะเห็นกันอย่างนี้ นะครับทีนี้ในเกี่ยวกับเรื่องนี้นะนะฮะมันก็มี เรื่องที่สาระที่มาจากท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือจากท่านอับดุลลอฮ์บินอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาเล่าว่า ท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ยได้นำเสื้อคลุมที่ทำด้วยผ้าไหมผืนหนึ่ง มาจากตลาดพี่น้องลองติดตามดูนะ แล้วก็ได้นำไปยังท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะฮะ และกล่าวว่าโอ้ท่านรอซูลท่านน่าจะ ซื้อผ้านี้เอาไว้สวมและแต่งกายสำหรับวันอีด และเมื่อต้อนรับคณะผู้มาเยือน นะฮะ ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแท้จริงแล้วนี่คือเสื้อผ้าของพวกที่ขาดทุนในวันอาคิเราะห์ อ่าพี่น้องอันนี้ก็ต้องขยายความกันละนะฮะ เป็นหะดีษที่เล่าจากนะ ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรนะฮะ คือท่านอุมัรอิบนุคอฏอบเนี่ยท่านอุมัร รอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ยได้นำเสื้อคลุม นะ น่าจะเป็นเสื้อคลุมที่ มีราคานะครับที่ ดีนะครับ แล้วก็ยังแล้วก็นำไปให้ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ แล้วก็บอกว่าคือยังนะแล้วก็บอกว่าท่านน่าจะซื้อเสื้อผ้าพวกนี้เอาไว้แต่งกายนะในสำหรับวันสำคัญ ก็คือวันอีดหรือว่าไม่ก็ต้อนรับคณะผู้มาเยือน นะฮะ อันนี้จะเป็นตัวบทนะครับท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวตอบว่าแท้จริงมันเป็นเสื้อผ้าที่ของพวกที่ขาดทุนในวันอาคิเราะห์ แล้วอย่างไรล่ะคำว่าขาดทุนในวันอาคิเราะห์เนี่ยก็คือหนึ่งนะฮะในหลักการของศาสนา ที่เป็น นะหลักทั่วๆไปเนี่ยก็คือหนึ่งจะต้องเป็นการแต่งกายที่มีความ นะประหยัดนะครับไม่ได้เป็นการแต่งกายที่ใช้ เงินจำนวนมากนะไปซื้อเสื้อผ้า นะครับที่เกินความจำเป็นนะครับเพราะอย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของ หลักการอื่นๆนั้นก็ยังมีมาส่วนมาไม่เป็นส่วนที่มาควบคุมกันอยู่นั่นก็คือในเรื่องของ การไม่สุรุ่ยสุร่ายใช่ไหมครับการไม่มุบาซิร นะครับคำว่ามุบาซิรเนี่ยกับการสุรุ่ยสุร่ายเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องห้ามนะครับถ้าเราดู ในโองการในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่พระผู้เป็นเจ้าได้บอกเอาไว้ว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อินนัลมุบาซิรีนะกานูอิควานะชัยตีนนะซึ่งโองการนี้นะพี่น้อง ก็ยังเป็นที่นะต้องห้ามอยู่และแล้วแล้วถามว่าถ้าซื้อถ้าซื้อมาใส่ได้มันก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ในที่นี้ก็คือว่าอันนี้เป็นเสื้อผ้าของพวกที่ขาดทุนในวันอาคิเราะห์แน่นอนทีเดียวถ้าเราดูนะได้สิ่งที่ได้จากหะดีษนี้เนี่ย ก็คือ หลักการของศาสนาหรือว่าท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นไม่สนับสนุนให้มีการไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนนะครับให้มีการ ซื้อเสื้อผ้าที่นะมันต้องใช้เงินเกินความจำเป็นไปกับสิ่งนั้นเพราะแน่นอนทีเดียวนะครับว่า ถ้าเราซื้อเสื้อผ้า นะครับเกินความจำเป็นนะใช้เงินจำนวนมากๆไปกับสิ่งนั้นเนี่ยนะครับแทนที่เงินจำนวนดังกล่าวเนี่ยเราจะไปทำคุณประโยชน์กับสิ่งอื่นได้นะครับกลับต้องเอาไป ใช้กับสิ่งนั้นนะเกินมากเกินไปนะครับแน่นอนทีเดียวถ้าสมมติว่าเราใช้เสื้อผ้าแบบธรรมดาธรรมดานะครับเงินส่วนนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำไปบริจาคนะนำไปช่วยเหลือนะครับกับคนยากจนนะฮะพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ นำไปบริจาคไปซอดาเกาะห์นะครับในในการทำสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์ต่างๆหรือไม่ว่า หรือไม่ว่าจะเป็นการนำไปเพื่อการทำคุณประโยชน์นะในสิ่งอื่นกับตัวของเรานะครับซึ่งมันเป็นความจำเป็นที่จะต้องนำไปใช้ในอีกหลายๆเรื่องนะครับแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่า เรานำไปใช้กับสิ่งสิ่งเดียวนะครับที่ เอามาปกปิดร่างกายเนี่ยนะครับมากเกินไปเนี่ยอ่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่สนับสนุนด้วยหลักการของศาสนาพี่น้องครับ ดังนั้นอย่างไรก็ตามนะในวันอีดที่กำลังจะมาถึงอีกสัก สองสาม วันข้างหน้านี้นะครับเมื่อท่านผู้ฟังได้ รับฟังนะจากสาระที่ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้ กล่าวกับกับอุมมะฮ์แล้วเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องท่านผู้ฟังเราก็คงจะกลับมาทบทวนกันนิดนึงนะครับกับการที่เราจะต้องทุ่มเทซื้อเสื้อผ้านะครับเพื่อที่จะให้มันดูใหม่สวยนะครับคนมองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งมันก็มี จุดประสงค์หลายจุดประสงค์เนี่ยนะครับ ก็น่าที่จะ ไม่จำเป็นต้อง ซื้อมาขนาดนั้น นะครับ แล้วก็เอาเงินนะจากส่วนตรงนั้นเนี่ยไป บริจาคไปช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสมากกว่าจะดีกว่าแล้วก็จะเป็นนะครับผลบุญมากกว่าเพราะแน่นอนทีเดียวในบางครั้งเนี่ย <coughs> คำว่า ประธานโทษ <coughs> กับกับคำว่าขาดทุนในความหมายที่ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอาจจะหมายถึงในหลายในหลายๆความหมายด้วยซึ่งคำว่าขาดทุนนี่มันก็เป็นไปได้หมดนะครับถ้าถ้าสมมติว่าในวันนั้นเนี่ยนะครับเราไปซื้อเสื้อผ้าที่แพง นะครับแล้วก็ดูว่าดูหรูถ้าเผื่อว่าหัวใจของเราเนี่ยนะครับ มันเจือปนขึ้นมาหรือว่ามันมีความรู้สึกขึ้นมาในใจในหัวใจของเราเนี่ย นิดหนึ่งว่าแหมใส่อันนี้นะจะทำให้รู้สึกว่าตัวเองนี่ดูดีใช่ไหมครับ นะสวยนะครับถ้าเป็นผู้หญิงหรือว่าอาจจะถ้าเป็นผู้ชายก็ อาจจะให้ดูหล่อเหลาหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับที่มันไม่ได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของของการ นุ่งนุ่งห่มเนี่ยนะครับ เมื่อหัวใจของเรามันไปสู่จุดนั้นเนี่ยแน่นอนทีเดียวมันก็นำไปสู่จุดที่ต้องห้ามแล้ว นะครับอันนี้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งจากความหมายของคำว่าขาดทุนก็เป็นไปได้อยู่ซึ่งมันก็มีในหลายๆความหมายด้วยกัน ใช่ไหมครับ หัวใจของเราที่เรารู้สึกว่า แม้อยากอวดอยากลำโพงหรือว่ามันมีนิดๆน่ะนะมีนิดๆเกิดขึ้นมาเนี่ยนะพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับซึ่งมันก็จะไปนะเข้าข่ายในเรื่องของข้อห้ามในหลักทัศวุฟนะโอ้ถ้าเป็นหลักทัศวุฟเนี่ยนะครับนะมีบทห้ามอย่างอย่างอย่างสำคัญและก็มากมายใช่ไหมครับการ ทำอะไรให้คนมองอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ต้องห้ามอยู่แล้วใช่ไหมครับ ให้เพื่อนได้ชื่นชมอย่างเงี้ยเป็นก็เป็นสิ่งที่ต้องต้องห้ามอยู่แล้วนะครับ เอาล่ะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของการ ใช้เสื้อผ้านะครับ ที่ จะใช้ในการไป ประกอบศาสนกิจหรือว่าการไปทำกิจกรรมในวัน อีดนะครับ ทีนี้มาในส่วนตรงนี้นิดหนึ่งพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เรากำลังอยู่กับวันอีดินฟิตรีเนี่ยหรือว่า อีดุลฟิตนะครับ พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ท่านผู้ฟังเคยเคยหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมว่าท่านผู้ฟังเนี่ยก็น่าจะคงจะ มีความรู้สึกเช่นเดียวกันอยู่หลายๆท่านด้วยกันนั่นก็คือ ในวันอีดเนี่ยนะครับบางทีนี่เรายังมีความรู้สึกว่าเรายังมีความรู้สึกของเรานะครับว่าคือเราเคยชินกับการที่เราถือศีลอดมาเป็นเวลานานนะครับเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็มๆเนี่ยนะครับเมื่อถึงวันอีดเนี่ยนะครับ วันเช้าของวันอีดเนี่ยเรายังมีความรู้สึกแปลกๆกับการเปลี่ยนแปลงนะครับในวิถีที่เราเคยปฏิบัติมาใช่ไหมครับ อย่างวันอื่นๆเนี่ยวิถีที่เราปฏิบัติมาเนี่ยเราก็ เราไม่มีการกินการดื่มแล้วนะในในตอนเช้าเนี่ยนะครับแต่ว่าในวันอีดเนี่ยนะครับเราไม่ได้ ถือศีลอดกันแล้วนะครับ อ่าแล้วเราจะทำอย่างไรนะครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ก็มี ฮะดีษจาก ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งได้รายงานโดยบุคอรีนะครับ อันอานัสบินมาลิก กอนกานรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลา ยักดูยอมันฟิตรีฮะตายะกุล ยะกุละตะมารอต วะยะกุลูฮุนนะวิตรอนะครับ ท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย จะไม่ออกไปละหมาดในวันอีดิลฟิตร นะฮะนอกจากว่าท่านเนี่ยจะรับประทานลูกอินทผลัมบ้างเล็กน้อย พี่น้องครับเอาละนี่หนึ่งแล้วนะ นี่หนึ่งแล้วแสดงว่าอินทผลัมนะที่เรามีอยู่บนบ้านนะในวันนั้นเนี่ย ก็ยังคงใช้นะให้เป็น อ่าเป็นตามซุนนะห์ของท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อยู่นะครับพี่น้องยังได้อยู่นะฮะ สิ่งที่ได้จากหะดีษนี่ก็คือคำว่า ท่านจะไม่ออกไปละหมาดเนี่ยก็หมายความว่า ท่านท่านทานอินทผลัมเนี่ยนะครับก่อนที่จะไปละหมาดนั่นเอง นะในวันอีดเนี่ยเล็กน้อยนะครับ เอ่อ วะยะกุลูฮุนนะวิตรอนะครับและท่านจะรับประทาน เป็นจำนวนคี่นะครับจำนวนคี่ก็คือว่า ไม่ได้เป็นจำนวนคู่นะครับอาจจะหนึ่ง หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่เราในฐานะที่ได้ถือว่าเป็นผู้ที่มีศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้านะครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เราก็ ศึกษาเราก็ต้องศึกษาแล้วก็ยึดเอามาเป็นแบบอย่างของเราด้วย เช่นเดียวกันนะครับ คือถ้าเราดูตามนี้เนี่ยถ้าเราดูตามนี้เนี่ยหนึ่งแล้วเราจะเห็นว่าท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านไม่ได้ทานอาหารประเภทอาหารหนักนะครับ นะประเภทประเภทข้าวหรืออะไรที่มันหนักๆนะท่านจะรับประทานเฉพาะอินทผลัม นะฮะ แล้วก็ไป นะ ออกไปละหมาดวันอีดิลฟิตร นะฮะพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับดังนั้นในสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราบางทีนี่เราอาจจะดูเป็นสิ่งที่เล็กน้อยนะครับดูอาจจะดูว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้สลักสำคัญอะไรแต่ว่านี่ก็คือ ซุนนะห์แห่งท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นถ้าเพื่อ ถ้าเผื่อว่าเราได้นำมาปฏิบัตินะครับแล้วก็เราคิดไปในใจว่าเราทำสิ่งสิ่งนี้ก็เพื่อให้เป็นไปตามซุนนะห์ของท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเราก็พยายาม เรียนรู้เราก็พยายามเก็บ นะซึ่งจริงๆแล้วซุนนะห์ของท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซุนนะห์ที่สำคัญนั่นก็คือ การดำรงตนอยู่ในหลักการนะฮะการตะมูรูนะบิลมะรูฟวะตันเฮานะอานิลมุนการนะครับนั่นก็คือการเรียกร้องไปสู่สิ่งที่ดีนะครับในเรื่องของแล้วก็หักห้ามกันในสิ่งที่ชั่วทั้งหลายอันนี้ก็เป็นซุนนะห์สำคัญแต่ว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับถ้าเผื่อว่าเราได้เอามาทำได้มาปฏิบัติ แล้วเราก็มีตั้งเจตนาว่านี่นะฮะ เราทำเพราะว่าเราให้ความสำคัญนะกับสิ่งที่ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำมันแน่นอนทีเดียวนะครับ มันก็จะทำหนึ่งแล้วก็คือ ทำให้หัวใจของเราเนี่ยได้ยึดโยงนะครับอยู่กับสิ่งที่เป็นซุนนะห์ของท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำให้หัวใจของเราเนี่ยนะครับได้ ได้อะไรล่ะ เกิดความสำคัญในการที่จะทำสิ่งนี้ แล้วสามารถที่จะเชื่อมโยงไปทำในสิ่งอื่นๆได้ นะครับและท้ายที่สุดนะครับ ในวิถีการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยมันก็จะเป็นวิถีการดำเนินชีวิตที่เป็นอุสวะฮะสนะห์ นะเป็นอุสวะที่ ดีงามนะที่ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะได้ทำแล้วก็ที่พระผู้เป็นเจ้าได้บอกเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผ่านท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมานี้ นะครับ นะเป็นเป็นสิ่งที่ดีงามนะพี่น้องครับ เอาล่ะอันนั้นก็คือ สิ่งที่เรามาให้ความสำคัญนะกันในวัน อีดนะครับที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ผมได้นำวันนี้ผมได้นำ หะดีษสองหะดีษสำคัญสำคัญนะครับที่เกี่ยวข้องกับวันอีด มาบอกกล่าวกับพี่น้องนะท่านผู้ฟังที่เคารพครับมาไม่ว่าจะเป็นหะดีษที่ เกี่ยวโยงกับเรื่องของการใช้เสื้อผ้าในวันอีด นะครับว่า มีที่มาที่ไปนะในความสำคัญที่ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะได้ให้ใช้เสื้อผ้า แบบไหนอย่างไรนะครับซึ่งก็ผ่านมาแล้วแล้วก็ อีกหะดีษหนึ่งนะซึ่งเป็นหะดีษที่ได้กล่าวถึงเรื่องของ <coughs> การรับประทานอาหารนะครับก่อนออกไป ละหมาดอีดิล ว่าก่อนการออกไปละหมาดอีดิลฟิตรนะครับท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับ รับประทานอาหารอย่างไร นะครับรับประทาน อะไรนะครับซึ่งก็ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับถ้าเราดูเนี่ยถ้าเราสังเกตก็สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่ยากนะครับไม่ได้เป็นสิ่งที่ จะสร้างความลำบากให้กับเรา ในทางตรงกันข้ามนะครับมันก็จะเป็นการสิ่งที่ นะจะเป็นการลดภาระให้กับเราด้วยซ้ำไปโดยเฉพาะในเรื่องของเสื้อผ้า นะครับแน่นอนทีเดียวนะครับในวันดังกล่าวนั้นเราก็ จะมีเสื้อผ้าใหม่ก็ไม่ได้ว่ากันนะแต่ว่า ต้องเป็นไปในลักษณะที่ไม่ได้สร้าง ภาระนะครับไม่ได้ ตกอยู่ในประเภทเกินความจำเป็นนะฮะดังนั้นเนี่ย การใช้เกินความจำเป็นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่หลักการของศาสนานั้นนะครับไม่สนับสนุนด้วยเช่นเดียวกัน นั่นเองนะครับก็อินชาอัลลอฮ์นะครับสำหรับ ในวันอีดปีนี้เนี่ยนะครับก็เข้าใจว่า พี่น้องนะครับก็คงจะได้นะพบกันรวมกันใน สถานที่ต่างๆนะแต่ที่แต่ละชุมชนนะครับได้กำหนดเอาไว้นะครับ ซึ่งก็เป็นวันสำคัญนะที่บรรดาคนที่อาจจะไกลบ้านไปนานนะครับอาจจะไป ทำงานอยู่นอกสถานที่ต่างสถานที่นะครับบางครั้งบางครอบครัว ก็อยู่ถึงกับต่างประเทศด้วยซ้ำไปนะครับก็วางแผนที่จะกลับมาพบกันในวันนั้นนะก็ได้เรียกว่า ได้นะอยู่กันพร้อมหน้านะครับสำหรับ ครอบครัวที่ยังมีชีวิตอยู่นะพร้อมกันก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับอย่างน้อยๆก็ได้มานะพบกันแล้วก็สร้างความสัมพันธ์กันนะครับที่สำคัญก็คือ จะร่วมสร้าง นะสิ่งที่มันสำคัญก็คือ สิ่งที่เป็นบทบัญญัติแห่งพระผู้เป็นเจ้านะครับที่พระผู้เป็นเจ้าได้ ให้เอาไว้ในการทำความดีต่อไปในวันภาคหน้านั่นเองนะครับพี่น้องครับสำหรับรายการวิทยุรอมฎอนในวันนี้นะครับ ก็ได้เวลาที่จะจากลากันไปก่อนนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับเรากลับมาพบกันใหม่ในวันต่อไปซึ่งเหลือกันไม่กี่วันแล้วนะครับสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวะนิดายะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر.